ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอสามนัดฟัดชัยชนะรวดได้เวลาเฉิดฉายของคู่หูแนวรับแมนยูแฮร์รี่แม็กไกวร์และอองเดโอนาน่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่ง Man of the Match อีกหนึ่งในระยะสามเกมหลังอองเดโอนาน่าเซฟรวมสิบเอ็ดครั้งและมีครั้งสำคัญสุดในเกมกับโคเปนเฮเกนหรือนี่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ตามหาและได้เวลาเฉิดฉายของคู่หูแม็กไกวร์และโอนาน่าเสียทีแล้ว โทฟงโทฟี่ยังไม่ต้องพูดถึงสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนาทีนี้เอาไปก่อนเลยสำหรับแชมป์ทีมเอนเตอร์เทนดูสนุกเร้าใจลุ้นระทึกแทบไม่เว้นแต่ละเกมและภายใต้การชนะมาสามนัดซ้อนนั้นมีฟอร์มดีๆจับต้องได้ของคู่หูคู่ฮาในแนวรับอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์และอองเดโอนาน่าแทรกอยู่อย่างเด่นชัดจนเป็นคำถามสำคัญว่าหรือจะถึงเวลาแล้วที่แฟนๆปีศาจแดงจะได้ปลาบปลื้มและภาคภูมิใจกับการมีอยู่ของเขาและเขาภายในทีม เห็นเงียบๆชนะเรียบสามเกมซ้อนภายใต้ความกระสอบกระแสและทรงบอลที่ยังคงไม่น่าประทับใจอะไรทำไปทำมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินหน้าชนะมาแล้วสามเกมรวดในทุกรายการถัดจากความพ่ายแพ้ครั้งสุดท้ายต่อกาลาตาสรายต้นเดือนที่ผ่านมาที่ในเกมนั้นทุกคนต่างลงความเห็นว่าแง่ดีเพียงอย่างเดียวของปีศาจแดงคือฟอร์มของราสมุสฮอยลุนหอกเด็กเด่นวัยยี่สิบ เจ็ดตุลาคมชนะเบรนท์ฟอร์ดสองต่อหนึ่งเครดิตเป็นของสกอตแม็กโทมิเนเต็มๆที่ช่วยพลิกกระดานจากการที่กำลังจะแพ้สามนัดติดในทุกรายการกลับมากำชัยได้แบบที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยนักกับทีมยุคเอริกเทนฮาก แมนยูไนเต็ดตกเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อนตามเคยจากการยิงของมาเทียสเยนเซนซึ่งอันที่จริงแล้วไม่ได้รุนแรงหรือมุมดีอะไรแต่อองเดโอนาน่ากลับล้มตัวรับไว้ไม่ทันปลิ้นแขนเข้าไปในนาทีที่ยี่สิบหก อย่างที่ว่าแม็กโทมิเนกลายเป็นฮีโร่เมื่อลงสำรองไปในนาทีที่แปดสิบเจ็ดแล้วลั่นไกตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งทดเจ็บนาทีที่สามกองหลังสกัดมาเข้าทางให้ยิงสวนก่อนจะมงประตูชัยตอนทดเจ็บเก้าสิบบวกเจ็ดจังหวะแฮร์รี่แม็กไกวร์โขกฟรีคิกชงขึ้นหน้ามาให้ ยี่สิบเอ็ดตุลาคมชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองต่อหนึ่งเว้นวรรคพักหายใจหายคอไปสองสัปดาห์แมนยูไนเต็ดลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกอีกครั้งพบกับทีมบ๊วยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ซีซั่นนี้แพ้เจ็ดจากแปดเกมแรกมีโดนนิวคาสเซิลยิงแปดต่อศูนย์ด้วย แต่ก็หวิดจะเกิดเรื่องบ๊วยติดคออยู่เหมือนกันเมื่อภายหลังสกอตแม็กโทมิเนฮาฟวอลเล่เปิดสกอร์หนึ่งต่อศูนย์แล้วเชฟยูก็ตามตีเสมอได้จากจุดโทษแฮนด์บอลของแม็กโทมิเนนั่นเอง โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่กดจุดโทษเข้าไป โชคดวงดูยังเข้าข้างแมนยูอยู่บ้างที่หลังจากบรูโน่เฟร์นันเดสกับโซฟิยานอัมราบัตพลาดกันกดไปชนคานก็เป็นดีโก้ดาโลซองไกลโครมเดียวเสียบเสาเข้าไปอย่างยอดเยี่ยมเป็นประตูชัยในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ด ย ยี่สิบสี่ ตุลาคมชนะโคเปนเฮเกน หนึ่งต่อศูนย์ ไม่แน่ใจระหว่างโคเปนเฮเกนดีเกินคาดหรือแมนเต็ดอ่อนเกินไป แบบไหนมีน้ำหนักกว่ากัน แต่ภาพที่เกิดขึ้นคือทีมแชมป์ลีกเดนมาร์กเล่นงานทีมดังของอังกฤษแบบโงนไปเงียนมา ไม่ได้กริ่งเกรงศักดิ์ศรีเจ้าถิ่นแม้แต่น้อย โคเปนเฮเกนลุกไล่จนเฉียวไปเฉียวมาจะได้ประตูอยู่หลายหน แต่ครั้นเมื่อทำไม่ได้ก็โดนลงโทษ คริสเตียนเอริกเซนเปิดแม่นๆให้แฮร์รี่แม็กควายทิมควิดหกหลาตุงตะข่าย และแน่นอนชัยชนะคงเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีช็อตปาฏิหาริย์การเซฟจุดโทษ เก้าสิบบวกเจ็ด ของโอนาน่า แม้จะกระท่อนกระแท่นอยู่ไม่น้อย แต่ก็คือการชนะ สาม เกมซ้อน เป็นครั้งแรกสุดเลยของซีซั่นนี้ แม็กควายมาครับ แรกสุดคงต้องถือเป็นโชคส่วนตัวของเขาที่บรรดาเซนเตอร์แบ็กตัวเลือกแรกๆ ต่างก็ล้มเจ็บกันไปทีละรายสองราย ลีสโนมาติเนสบ้าง ราฟาเอลวารานบ้าง หรือวิกเตอร์ลินเดเลิฟ ก็มีที่ต้องทางออกไปยืนแบ็กซ้ายจำเป็น เพื่อแก้ปัญหาตัวขาดแคลน นั่นทำให้แม็กควายที่ช่วง สอง เดือนแรกของซีซั่นลงตัวจริง หนึ่ง นัดสำรอง สอง เกม ได้กลับเข้าสู่ทีมตัวจริงของเอริกเทนฮากมา สาม นัดซ้อน และที่สำคัญคือก็ล้วนแต่เป็นคีย์แมนของชัยชนะในทั้ง สาม เกมเสียด้วย เกมกับเบรนท์ฟอร์ด สองต่อหนึ่ง แม็กควายทำผลงานส่วนตัวได้ดี ไม่มีข้อผิดพลาดร้ายแรงให้เห็น แถมเป็นคนทำแอสซิสต์ให้แม็กโทมิเนสอยประตูชัย เกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง ถูกยกจากหลายสำนักให้เป็น Man of the Match ภายใต้คำอธิบายฟอร์มการเล่นที่หลายคนใช้ตรงกันว่า Solid Defensive Performance และเรทคะแนนส่วนใหญ่อยู่ที่ แปด เต็ม สิบ เกมกับโคเปนเฮเกน หนึ่งต่อศูนย์ อาจไม่ได้โดดเด่นหรือคุมเกมรับเหนียวแน่นมากมาย แต่ก็ดอดขึ้นไปโขกประตูตัดสินเกม ในวันที่บรรดาแนวรุกต่างก็คลำเป้าไม่เจอ ชัดเจนว่า สาม เกมหลังสุดหรือไม่กี่สิบวันมานี้คือขาขึ้นของแม็กควายให้หลังจากการตกอยู่ภายใต้เมฆครึ้มถ้ามึนทึมมานานเป็นปีๆ ฟอร์มที่ดีและมีผลงานจับต้องได้ลักษณะนี้เป็นสัญญาณที่ดีว่าแม็กควายคนเดิมที่สั่นไหวไม่มั่นใจทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมด คนนั้นเริ่มจะให้หายไปกลายเป็นแม็กควายคนใหม่ที่พอจะคุ้มค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ขึ้นมาบ้างแล้ว โอนาน่ามาค่ะ ก็เพิ่งในเกมกับกาลาตาสราย สองต่อสาม นั่นเองที่โลกโซเชียลต่างก็แซวโอนาน่าเจ้าของค่าตัว สี่สิบสี่บวกสาม ล้านปอนด์อย่างขำขัน ในฐานะนายทวารระดับครบเครื่อง ครบครบเลยแบบตรงเป็นตุงมือไม่เอา เท้าไม่ไหว ตรงตัวรับกระชอก ยิงออกปัดเข้า ลูกออกทำพุ่ง ลูกตุงยืนมอง เสียงของแฟนบอลมีทั้งเรียกหาดาบิดเดคาและกระทั่งหวังให้เทนฮากเปลี่ยนไปลองใช้งานมือสองของใหม่เอาตายบายินเดีย ตัวทีมชาติตุรกีแต่ก็มือสองที่คว้ามาจากเฟเนบาเช่ดูบ้างก็น่าจะดี แต่ว่า สาม เกมถัดมา สาม นัดหลังสุดที่เข้าวินมารวดๆแม้จะมีคลีนชีทแค่เกมเดียว แต่ก็คงพอพูดได้ว่าถ้าไม่มีโอนาน่าเห็นทีว่าแมนยูจะเละเทะกว่านี้มากทีเดียว เกมกับเบรนท์ฟอร์ดตอนที่ตกเป็นฝ่ายตามหลังอยู่และยังไม่มีช็อตฮีโร่ของแม็กโทมิเนนั้นนาทีที่ แปดสิบสาม นิวโมเปสบโอกาสกระหน่ำเข้าข้อจากนอกเขตโทษ บอลพุ่งวาบกำลังจะเข้าเสียบใต้คาน ใครเห็นก็ว่าเป็นประตู แต่โอนาน่ายืดมือปัดทิ้งไปได้ในเสี้ยววินาทีสุดท้าย ต่อเนื่องด้วยจังหวะเตะมุมนาทีเดียวกันนั่นเองบอลเข้าหัวคริสเตียนนอร์การ์ดควิดเต็มๆจะเสยคานก็ยังเป็นโอนาน่าที่สปริงตัวปัดทิ้งได้อย่างใจหาย ต่อมาหลังจากพักเบรกแมนยูอาจเสียประตูให้ทีมบอยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็จริงแต่นั่นมาจากจุดโทษส่วนถ้าเป็น open play แล้วปรากฏว่าเจ้าถิ่นกินโอนาน่าไม่ลงเลยทั้งจากจังหวะเก็บตกซัดใกล้ๆจุดโทษของโอลิเวอร์แม็กเบอร์นีที่โอนาน่าล้มรับติดมือหรือลูกซองไกลของคาเมรอนอาร์เชอร์ที่ลอดขาแม็กควายมาแล้วแต่ไม่ผ่านมือของนายดันแคมรูนที่โคนเสาเช่นเดียวกับของไรอันบรูสเตอร์ที่โอนาน่าทุบทิ้งออกมาได้หมดจดกับเกมล่าสุดเมื่อคืนอังคารนอกจากจังหวะโชคช่วยที่ลูกชาร์จต้นเกมของโคเปนเฮเกนเด้งชนเสาแล้วก็เป็นเครดิตของโอนาน่าเต็มๆเริ่มจากนาทีที่ห้าสิบที่ซูเปอร์เซฟลูกตวัดยิงของลูคัสเลราเกอร์ไว้ได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งชัยชนะนัดแรกในแชมเปี้ยนลีกปีนี้จะไม่มีทางตกมาถึงมือแมนยูเป็นอันขาดถ้าโอนาน่าไม่อาจดักทางจุดโทษของจอร์แดนลาสันได้ถูกต้องตรงเพ่ง พบว่าสามเกมหลังที่ว่านี้โอนาน่าเซฟไปทั้งสิ้นสิบเอ็ดครั้งเป็นคนละคนกับประตูน้ำในช่วงแรกเริ่มชีวิตกับแมนยูอย่างสิ้นเชิงถึงเวลาเฉิดฉายชัดเจนว่าทั้งแม็กควายและโอนาน่าต่างก็กำลังมีโมเมนตัมที่ดี ทั้งคู่ยกระดับตัวเองจากการเป็นตัวตลกมาเป็นฮีโร่ของทีมควานหาฟอร์มการเล่นที่ดีเจอแล้วและสามารถสร้างผลการแข่งขันให้กับทีมได้ นั่นจึงเป็นคำถามที่ตามมาว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังที่แม็กควายและโอนาน่าจะติดเครื่องยืนระยะสร้างผลงานเป็นตัวความหวังและทำผลงานได้คุ้มราคาค่าตัวที่สโมสรลงทุนไป ตลกร้ายตลกร้ายชัดๆเพราะไม่ต้องมองไกลหรือกางโปรแกรมสี่ซาห้านัดถัดไปให้เห็นกันแต่อย่างใด อาทิตย์นี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคมคิวที่หนักที่สุดยังการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังคอยท่าอยู่ข้างหน้านี่เอง สองซีซั่นก่อนแมนซิตี้บุกชนะ สองต่อศูนย์ แล้วกลับไปเปิดบ้านต้อน สี่ต่อหนึ่ง ซีซั่นที่แล้วแมนซิตี้เปิดบ้านขยี้ หกต่อสาม เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์กับฟิลโฟเดนจับมือกันทำแฮตทริกคู่แล้วเมื่อกลับมาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดก็เป็นแจ็คกรีลิชยิงนำก่อนแมนยูที่ตอนนั้นยังมีคุณสมบัติแข็งในบ้านฮึดขึ้นแซงชนะในช่วงท้าย สองต่อหนึ่ง จากบรูโน่ เฟร์นันเดสและมาคัส แรชฟอร์ดนอกนั้นยังมีนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับที่อิลคายกุนกันเหมาสองกำชัย สองต่อหนึ่ง คว้าแชมป์ที่สองจากสามรายการที่ทำสำเร็จ บททดสอบหนักอึ้งหน้าหวาดเสียวจากเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์และชาวคณะเรือใบกำลังรอแม็กควายและโอนาน่าอยู่ ถ้าผ่านไปได้แบบคลีนชีทหรือเสียน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่อยมายอมรับกันอีกทีว่าแม็กควายและโอนาน่าขาขึ้นของจริง โรมาโน่เผยเซบีย่าสนคว้าตัวกองกลางดาวรุ่งแมนยูฟาบิโซโรมาโน่รายงานว่าเซบีย่าสนใจคว้าตัวฮันนิบาลเมดบรีกองกลางดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทัพมิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปีถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนเต็ดในฤดูกาลนี้โดยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกสองนัดซึ่งรวมถึงออกสตาร์ตตัวจริงในเกมชนะเบอร์ลี่ หนึ่งต่อศูนย์ ฮันนิบาลถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับเบอร์มิงแฮมซิตี้ในเดอะแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้วซึ่งเขาโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจ โดโมโนเปิดเผยผ่านคอร์ทออฟไซด์ว่าเซบีย่าจับตาสถานการณ์ของฮันนิบาลตลอดช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาและหวังดึงไปเล่นในสเปนปี สองพันยี่สิบสี่ แมนยูไนเต็ดแฮปปี้กับพัฒนาการของฮันนิบาลและกำลังวางแผนพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ซึ่งสัญญาปัจจุบันของเขากำลังจะหมดลงเมื่อจบฤดูกาลนี้ ปีศาจแดงมีออปชั่นในการขยายสัญญาของฮันนิบาลอีกปีและสโมสรก็พร้อมที่จะเรียกใช้เงื่อนไขดังกล่าวด้วย ลาปอต้าเผยปัดผีหนึ่งร้อยล้านยูโรขอซื้อเดยอง โจลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาได้ออกมาเผยว่าพวกเขาเคยปัดข้อเสนอหนึ่งร้อยล้านยูโรจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อขอคว้าตัวเฟรงกี้เดยองไปร่วมทีมเพราะไม่ต้องการลดความสามารถของทีม กองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง โดยที่มิดฟิลด์ชาวดัตช์เป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของการสร้างอาณาจักรของเอริกเทนฮากในการเข้ามารับตำแหน่งกับยูไนเต็ด ปีศาจแดงได้ติดต่อเพื่อพยายามทาบทามเดยองไปร่วมทีมแต่ความพยายามของพวกเขาล้วนถูกปฏิเสธจากเพลย์เมเกอร์รายนี้ขณะที่บาร์ซ่าเองก็ไม่เต็มใจที่ปล่อยตัวเขาออกจากทีมและมีเพียงแค่เหตุผลทางด้านการเงินเท่านั้นที่พอจะทำให้พวกเขาตอบรับข้อเสนอ ท้ายที่สุดเดยองยังคงอยู่ค้าแข้งกับสโมสรต่อไปและกลายเป็นแข้งตัวหลักให้กับทีมโดยลาปอต้าได้ออกมาเผยถึงเหตุผลที่พวกเขาปฏิเสธข้อเสนอก้อนโตของกองกลางรายนี้ เราไม่สามารถพัฒนาด้านการกีฬาของเราได้หากไม่แก้ไขสถานการณ์การเงินของเราเรามีโอกาสที่จะขายเฟรงกี้เดยองเพื่อเงินหนึ่งร้อยล้านยูโรแต่เราไม่ต้องการทำเช่นนั้นเพื่อไม่ให้สูญเสียความสามารถในการแข่งขันของทีมเรา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ